แคชช็อป พรีเซนต์
อ้าวหรือพ่อแม่พี่น้องที่ยินทั้งหลายครับเรียนเย็ดเคนะครับโอเคฮะ วันนี้เราก็จะมาสอนทำ intro แบบเร็วๆนะฮะแบบเร่งรีบโคตรครับเอาทำไมเครื่องกู lag จังไงล่ะ เครื่อง lag ไม่ต้องสนใจครับ นี่ครับ จะใช้โปรแกรม นี่ฮะไอ้เชื่ออะไรวะ โปรแกรมคอร์กูลืมชื่อ Sony Vegas โอเคอาจจะไว้ละไป ผม111.1.0นะฮะ โอเคครับไม่ใช่ภาพไมค์ครับนะครับโอเค ไม่ต้องตกใจว่านี่คือใครฮะหน้ามิคุอ่ะโอเค รูปตกสีเครื่องกูแหลกเลย สนใจครับเครื่องผมไม่ให้ดีเท่าไหร่ฮะ รอ รอ แล้วก็รอแล้วก็รอรอมาแล้วครับตอนนี้อ๋อฟุบอ่ะ เดี๋ยวผมจะให้ดูแบบกันนะฟุบ แบบนี้วะ อ่ะฮะ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ใส่เพลงให้เดี๋ยวจะสอนใส่ใน Camtasia มันเลยเข้าที่สเปีย Camtasia รอไว้ก่อนนะ เมื่อ ที่ได้ยินเสียงคล้ายๆซ่อมอยู่คือสนามเขาสร้างอยู่ฮะ แต่ขอโทษนะคะที่มันเสียงรบกวนฮะ มันจะเป็นเนี้ย เดี๋ยวผมส่งพวก background เข้าไปให้นะฮะพวกวิดีโอ background ฮะ ผมส่งไปให้ฮะ อย่างแรกครับเราต้องมาคลิกตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ หรือไม่ก็กดอันนี้แล้วก็ enter ครับ แล้ว ultimate แล้วก็ enter ครับหรือไม่ก็คลิกเอาฮะง่ายกว่าเยอะฮะ แล้วก็มันนี่ครับนี่ครับคลิกเข้าไปเลยครับนี่ครับตรงนี้ฮะโอเคฮะ แล้วก็คลิกไปครับนำไปใช้ฮะ ตกลงนะฮะโอเคฮะ แล้วที่คุณต้องทำคือ ไปเอาไอ้แค่พวกนี้มาเนี่ยพวกนี้วิดีโอฮะเดี๋ยวผมส่งลิงก์ไปให้ฮะ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างครับเดี๋ยวกูไปเอา วิดีโอมาสั่งมันจะไม่สั่งอันทั้งหมดนะฮะ อันนี้แบบง่ายๆนะครับแบบ basic กันเลยนะ แบบ basic นะไม่ใช่ท่าชักว่าวนะเหี้ย basic กันนะแบบไปแบบอย่างเท่ๆวงแหวนไม่ใช่ละ แล้วก็นี่ฮะอันนี้นะโอเคฮะเดี๋ยวผมจะส่งไอ้สามพี่อันนี้ไปฮะ แล้วมันก็ไปหาเอาเองแล้วกันแม่งกูทิ้งเว็บให้ละแล้วกูเอามาซ้ำเหรอ กูทำผิด นี่โอเค แล้วคนก็ไป นี่อ่ะ แล้วก็นี่อ่ะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง1 2 3 4มันก็ลากไอ้นี่มาเลยฮะเอาละ อันไหนวะ ตรงนี้แหละ แล้วก็ใส่ชื่อรายการของคุณไปฮะ อันนี้ก็โกล็อกเกอร์ฮะ แล้วก็ที่ นี่ ก็เป็นสีฟอนต์อะไรก็แล้วแต่คุณเนี่ยฟอนต์ผมเลือกไปแล้ว เดี๋ยวว่าฟอนต์โก เดี๋ยวฟอนต์ก็ดูอยู่ไหน ฟอนต์เชื้อ ฟอนต์อยู่ไหนเชื้อ ฟอนต์อยู่เชื้อ แล้วฟอนต์แม่งหายไปไหนวะ ไอ้เหี้ย อาจจะนี่ ทำไมเปลี่ยนสีก็อันนี้อ่ะ อันนี้เป็นที่อะไรก็ไม่รู้กูไม่รู้จัก สีแดงครับเพราะ ว่าข้างหลังมันเป็น background เป็นสีแดงครับเราต้องเท่ไว้ก่อนนะ โอเคครับ กลับไป แล้วคุณก็ลากไอ้หานี้เข้ามา ไปตรงนี้ นี่ก็กลับมาตรงนี้โอเค เอาเดี๋ยวผมจะทำแบบ <laughs> ไปอย่างดีเลย ที่ตรงนี้อ่ะมันจะกลายเป็นสีดำอะ ไปเลย นี่แล้วของคุณอาจจะเป็นแบบมันอาจจะอยู่อย่างนี้ครับมันจะไม่ขยับมาของคุณนะถ้ามันเป็นอย่างนี้ครับคุณก็คลิกตรงนี้ครับแปะ โอเคฮะมันก็จะกลายเป็นสีอย่างเงี้ยมันก็จะสีปื้มปื้มไปละ โอเคฮะ แล้วก็เราไอ้หาเนี่ยฮะ ไปใส่ข้างบนเลยฮะ เท่ฮะ นะฮะ แล้วคุณก็ไปที่ตรงนี้ คุณไปแล้วก็ไปตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลือกเดี๋ยววะ นี่ฮะตรงนี้ ดูฮะ นี่ครับเท่ไหมครับ มีคนทำหล่อทุยไม่เกี่ยว โอเคฮะ แล้วเหลืออีกอันนึงนะฮะคุณก็แม่งยัดสายไปข้างล่างเลยครับจบครับ จบประเด็น มาดูความสวยงามกันดีกว่า โอ้โห เท่จริงๆฮะ โอ้มันอาจจะเล็กๆแล้วนะฮะเครื่องกูกาครับ โอเคแล้วพอคุณทำแบบพวกนี้เสร็จแล้วคุณจะเซฟฮะคุยกับแม่งตรงนี้ฮะรอแม่งก่อนฮะ ถ้าคนงั้นก็ตั้งชื่อเลยฮะตั้งชื่อหอยหาล่าหาอะไรมันก็ตั้งไปฮะ intro เย็ดเคเย็ดเฉย intro เย็ด ของคุณ intro อย่างนี้นะอันนี้ อาจจะอยู่อย่างนี้ให้คนมาคิดที่ตรงนี้ ตรงนี้ฮะตรงนี้ Windows Minium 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 แม่งไอ้สัส Minium ตัวเหลืองก็ไม่ทุยไม่ใช่ วินเนียวิดีโอไม่ใช่วินเนียมมันตัวเหลืองคนละเรื่องอย่างนี้ รอมันสักประมาณชั่วโมงนึงทุย ประมาณสัก 2-3 นาทีฮะรอแม่งไปเถอะฮะ แล้วนาที5-6 นาทีแม่งไม่มีวันกำกัดแม่งไอ้สัส รอละ รอ แล้วก็รอ แล้วก็รอทำไมไม่ยอมคนไม่ใช่กูไอ้เหี้ยยังครับรอครับ ตรงนี้มันก็จะนานหน่อยนะโอเคเมื่อกี้มึงบอกว่า 2-3 นาที กูก็บอกไปงั้นแหละไอ้สัสแล้วเดี๋ยว รีบบอกสิเฮ้ย ถ้าเราโหลดนี้อยู่นะฮะมันเครื่องจะแหลกๆนะฮะ ถ้าเครื่องใครดีหน่อยอาจจะไม่แหลกมั้ง วงเล็บมั้ง ปรับความเร็วเมาส์เล่นดีกว่าโอ้ มันจะเพ่นเยอะมาเอ๊ะนี่ละวะ ปกตินี่แหละ เฮ้ยมันดูสิ เห็นว่าเครื่องผมจะแหลกมาก ระหว่างรอเราก็นอนเล่นรอนะฮะ ไม่นาน ไม่โคตรนานเลย รอฮะ ที่ตอนนี้ผมก็ถ่ายตอนประมาณ 4 โมงฮะถึงแบบคนเขากำลังกลับมาจากที่ทำงาน ก็อาจจะมีเสียงรถผ่านแล้วพวกนี้บ้างฮะ วันนี้โรงเรียนก็ปิดแล้วไงฮะก็เลยอัดได้ฮะ ก็สบายฮะ เรียนปิดแล้วฮะจะได้ช่วงนี้ก็ได้เวลา cast เกมอะไรพวกนี้ฮะ พอดีช่วงนี้หาเกม cast ไม่ค่อยได้มาทำ intro ให้ก่อน ผมก็เพิ่งรู้มาเนี่ยฮะ intro เนี่ยทำเนี่ยเขาก็เพิ่งรู้มาเนี่ยแหละครับ ผมไปดูของคลิปคนหนึ่งนะครับเขาทำแบบนี้นะครับผมก็เลยเราทำตามแบบเขาดูฮะ นะฮะเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ที่ผมไปดูฮะเขาก็ทำได้ดีมากเลยฮะให้เครดิตเขาเลยฮะตบมือให้ ตบมือแล้วโอเค เขาก็ทำให้ผมรู้ผมเลยทำเป็นแบบทำแบบว่องไว รอ กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว50แล้ว รอ เอา รอเล่นเฟซรอ นี่เฟซผมอะนี่ฮะ ทำช้าจัง พักนี้ละ เฮ้ยจะมันช้าอย่างนี้เนาะ ไม่ดีอะไรเงี้ยนะเอาละครึ่งละ2 นาทีผ่านไปแม่งเหมือนเมื่อกี้มันบอก3 นาที ผมบอกว่า2-3 นาทีเนี่ย เขียนแล้วล่ะ ช้าจริงๆ อาจจะยาวนานตรงไอ้เหี้ยโหลตรงนี้แหละ เวลาอาจจะทำนานหน่อยตรงไอ้โหลดแล้วผมก็จะไปใส่เพลงอะ ใส่เพลงก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ใส่เพลงนอกนั้นมึงก็เสร็จละ ทำไมต้องช้าจังนะ3 นาทีก็น่า นั่นไงลุงบอก3 นาทีไอ้กูบอกว่า4 5 6 7 8ด้วยนะ <laughs> 7K จะโหลดเสร็จละ น่ะ ดาวเก้าละ ลอยเต็ม โอเคแล้ว ผมจะไปดูไฟล์ก็กด Open File กูไม่กดกูรู้แล้ว โอเคโอเค มันที่ฉันจะเสียต่อเลยฮะ ที่ตรงนี้ฮะ แล้วคุณจะไปเอาที่คุณเก็บไอ้ที่ทำมาเก็บไว้ฮะ นี่ฮะ intro yes เนี่ยฮะ ใช่ไหมฮะ รอฮะลากเข้ามา รอฮะ มันจะแหลกๆฮะ ตั้งไว้HD แม่งเลย โอเคตั้งไว้ คนก็ไปหาใครเองว่ากูจะเอาเพลงรวยไหนดี เอาเหี้ยคลิกพลาดทุกคนเลย เพลงมีแต่เพลงไทยๆทั้งนั้นยกเว้นไฟเยอร์ นี่ต้องเอาเพลงนี้ฮะ นี่ฮะประกอบ intro เลย รับรองแล้วลุ่งชัวร์ฮะ อาจจะมีอย่างนี้ฮะคุณคลิกตรงนี้ฮะ เหยียบไปในการขยับได้แล้วก็กดปุ่ม delete แม่งเลย ลากเพลงนี้ไปฮะ อย่างเท่ครับ แล้วกูไม่เอาวิดีโอ ก็ตัดเพลงให้เข้ากัน ดู <laughs> นี่แหละเท่อะโคตรเท่เลยอะ intro แท้จริงต้องใช้เพลงนี้อะเท่จริง เอาประจนไทย นะครับเพลงอะ intro เอาไปก่อนครับแม่งโหดชัวร์โอเคฮะ จะเพลงนั้นใส่ก็ใส่เถอะครับไม่เชื่อไม่ต้องเอาเพลงมันชูก็ได้ยาอ่อน อันนี้แล้วก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่ข้างหน้าสวัสดีครับอย่าไปเจอ
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ